นี่เป็นเง่าไผ่บงหวานที่เราขุดมาวันนี้นะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ เง่านะนี่ ก็จุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็ห่อ ห่อที่ตุ้มรากแล้วก็ เก็บความชื้นที่หัวของลำต้นนะ พรุ่งนี้แพ็คลงกล่องทุกคนก็คือขุดวันนี้ ออกพรุ่งนี้ ตอบคำถามสำหรับใครที่บอกว่าขุดสดไหมนะ มันก็สดสุดๆได้เท่านี้ทุกคน <laughs> ขุดวันนี้ออกพรุ่งนี้อ่ะ เย็นมาจุ่มน้ำยาเร่งรากให้ แล้วก็ห่อเก็บความชื้นที่หัว พร้อมไปลงหลุมปลูกทุกคนใครสนใจไผ่บงหวานแบบเหง้าสด สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เด้อประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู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  ก็มีคละนะทุกคนมีคละนะลำต้นเนาะ หนึ่งกอลำต้นก็มีคละ เตรียมลงกล่อง ประมาณนี้นะจ๊ะนี่